เร็วๆเติร์ด
พี่กด 4พี่กด4อะ
เอาผีอีกแล้วเติ๊ด
ก็ข้างบนเป็นเลข2ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ใหม่แล้ว3 4 1 2 4 3 4 1 2 4อยู่ข้างบนคนที่กู้ระเบิดจำเป็นต้องเป็นคนที่มือนิ่งใจเย็นมีสติ
4 กด4
กูตายไอ้เชี่ย
ไม่ใช่ตำแหน่งที่4นะกดเลข4โอเคครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเทพ eSport ครับ พี่เหว่งเขาพร้อมเล่นแล้วนะครับ เกมที่เราจะมาเล่นกันวันนี้นะครับมันก็คือเกม Keep Talking and Nobody Explode หรือคือเกมกู้ระเบิดนะครับเราจะไปกู้ระเบิดกันใน VR โดยที่เราแบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยแล้วพี่เหว่งจะเป็นคนกู้ระเบิดส่วนพี่เติ๊ดเนี่ยจะเป็นสื่อสารแล้วกัน
ผู้สื่อสาร
บอกวิธีกู้ระเบิดจากข้างนอกเกมนะครับโดยที่พี่เติ๊ดก็มีคู่มือการกู้ระเบิดอยู่ในมือเรียบร้อยแล้ว
ผม ใช่คนที่กู้ระเบิดจำเป็นต้องเป็นคนที่มือนิ่งใจเย็นมีสตินะครับเพื่อให้ทำคนปลอดภัย
พร้อมไหม
กูพร้อมตั้งนานแล้ว
โอเคไปกู้ระเบิดกันครับ เริ่มเลยบอกผมด้วยไม่เหลือกี่นาที
โอเคเรามีเวลา5 นาที
พี่บอกผมว่าผมต้องทำอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวกูยังตั้งกล่องไม่ได้เลย ไอ้แย่กล่องเหี้ยนี่ก็ยากเกิน ไอ้แย่ เหลือ4 นาทีกว่านะครับ เอาด้านซ้ายก่อนเดี๋ยวนะทั้งหมดมันมีอยู่3ช่องที่เราต้องแก้ไขสถานการณ์นี้นะครับตัดสายไฟก่อนเลยเอ้ยไม่เอาสายไฟไม่ตัดทีหลังดีกว่า
ตั้งไปหนึ่งนาที ต้องตัดสายไฟ
เอาข้างล่างก่อนมันเป็นเหมือนจุดๆอ่ะ มีวงกลมสีเขียวกับสีแดงอยู่จุดๆอ่ะจุดๆสีฟ้าเข้มอ่ะ
จุดอะไร จุดสีฟ้าเข้มเหรอ
จุดสี่เหลี่ยมสีฟ้าเล็กๆอ๋อเขาวงกตเหรอเนี่ยเฮียผมอยู่จุดที่3ข้างบนเป็น1
อ๋อเขาวงกตเหรอ นะ
2 3 4 5 6
แถวตั้งเป็น A B C D โอเคนะ แนว
C 2กูอยู่ C 2
C2 พี่อ
อ้าวกูอยู่ D 2
ยู่ D2
เร็วเร็วเหลือ3 นาทีเอง
ก็พี่ช้า
เฮ้ยจะไปไหนวะเนี่ยไปตรงจุดสีแดงเหรอ
ใช่ใช่
สีแดงอยู่ที่จุด1 2 3 4 5 A5 ไอ้เติ๊ดแล้วเฮียจะระเบิดแล้ว
A5 อยู่ A5 นะ
วงเขียวอยู่ข้างกูเลย วงเขียวอยู่ C 2
วงเขียวอยู่ไหนนะ
C 2
ไหนว่า C2 ไม่มีนะพี่เหว่งมั่ว วัน
A B C ข้างบนไง A B C ฮะ
A B C ข้างล่างแนวตั้ง
สอง ไอ้สัตว์
A B C แนวตั้ง
ไอ้เหี้ย
1 2 3 4แนวนอน
งั้นอยู่ B 3
B3 นะ
เร็วสีเขียว B 3
B3 เจอแล้วอ่ะ B3 พี่จะไปไหน
ไม่ใช่ B 3นี่วงกลมสีเขียวนะของกูอยู่ B 4กูตายแล้วสัตว์กูว่าระเบิดแม่งคาตัวกูนี่แหละเร็วๆตอนกูจะตายแล้วเหี้ย A B C D E
โอเค พี่ โอเคพี่กดไปทางขวาหนึ่งเอ้ยไม่ใช่กดลงหนึ่งครั้งกดลงทีเดียวพอนะพี่
อ๋อ มันคือสีแดงแล้วทำไงดีอะ เร็วไอ้เติ๊ดนี่ฮะ
นี่ เราก็กดไปทางซ้าย2ครั้ง
อุ้ย
ได้ยัง
กดผิดละ เฮ้ยมันจะระเบิดแล้วมันไอ้เหี้ยสัญญาณมันขึ้นมา X X X เต็มเลย
พี่อยู่ B3 พี่กดลงทีเดียวเร็วกดลงทีเดียว แล้วกดไปทางซ้าย2ครั้ง
อุ้ย
ทางซ้าย2ครั้งนะ
ระเบิดแล้วเนี่ย
แล้วกดลงมาจนสุดเลยกดลงมาให้สุดแถบอะพี่
อ่ะเขียวแล้วเร็วตัดเร็วเหลือ40 วิเร็วจุดชนวนจุดชนวน
เขียวได้ไงยังไม่ถึงเลย
ข้างขวาจุดชนวนอ้าวมันเขียวแล้วอะ
ยังไม่ถึงเลยอ่ะต่ออะไรทำอะไรต่อ
มันข้างขวาเป็นจุดชนวนเร็วเร็วเร็ว
จุดชนวนแปลว่าอะไรพี่
มันเขียนว่าจุดชนวนน่ะ
แล้วมีอะไรพี่ต้องอธิบายอีก
เฮ้ยกูยอมตายเลยได้ไหมเดี๋ยว20 วิเอง
เดี๋ยวพี่ต้องอธิบายอีก
จุดชนวนเนี่ยกูจะเปิดฝา
จุดชนวนอ๋อเจอแล้ว
เร็วเร็วเร็วดิ
พี่
เร็วจะระเบิดเลยฮะ
กดปุ่มแล้วปล่อยเลยกดแล้วปล่อยเลย
นี่ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วไม่เป็นไรรอบแรกเรามีหลายชีวิต
เฮ้ย
It's time to stop. ก่อนแล้วผมจะเลือก
มันมารอบใหม่แล้วไอ้เติ๊ด เหี้ยจะระเบิดแล้วไอ้กล่องเหี้ยนี่ก็ตั้งยากที่ไหนเดี๋ยว
ไม่ต้องตั้งแล้วพี่ตั้งเป็น1 นาทีนะตั้งไม่ต้องตั้งไม่ต้อง
โอเค เส้นซ้ายมีจอเรดาร์เบอร์2อยู่มันเป็นจอเรดาร์
พี่ยืนดู แล้วด้านล่างมีปุ่มตัวเลข 4ปุ่มปะ
มีเขียน 2 1 3 4 2 1 3 4 2 1 3 4 เร็ว
เบอร์อะไรนะพี่ ไม่ใช่ ในจอเรดาร์ตัวใหญ่สุด
เบอร์ 2
เบอร์2ใช่ไหม กดปุ่มที่2ข้างล่างอ่ะ
กดกี่ที
กดทีเดียวกดเลข1ไปที
อ่ะ
อ่ะ
1 4 3 2ข้างบนเป็นจอเรดาร์เบอร์3
แล้ว ให้กดตัวแรกคือเบอร์อะไรครับ
เบอร์ 1
เบอร์1โอเค อ่ะ
อ่ะผ่านละ
เห็นไหมพี่แค่ใจเย็นรอดแน่นอน
อ่ะตรงกลาง เขียนว่ากดเป็นปุ่มสีเหลือง
yellow
สีเหลือง
ปุ่มสีเหลืองนะพี่กดค้างไว้สีอะไรขึ้นมาครับ
ใช่ สีขาว
พี่ปล่อยต่อเมื่อมีเลข1อยู่ในเลขถอยหลังอ่ะ
โอเค
ในการจับเวลาแล้วปล่อยเลยเห็นอ่ะผ่านยัง
ปล่อยแล้ว ผ่านแล้ว
อ่ะไงต่อ
มีตัดเส้นสายไฟ
ตัดเส้นสายไฟ
สีน้ำเงิน 1เส้น
มีกี่เส้นบอกผมก่อนพี่
1 2 3 4 5มี5เส้นสีน้ำเงินเส้นบนที่เหลือสีดำ
มี5 เส้น สีน้ำเงินเส้นบนที่เหลือสีดำใช่ไหม ตัดเส้นแรกครับมั้ง
เฮ้ย
ตัดเลยตัดเลยพี่ไม่กลัว
เดี๋ยว ผ่านแล้ว
นี่ไง ง่ายนะ เอายากๆเลยนะ
เฮ้ยมันง่ายไปนะเอายากๆหน่อยไหมมันไม่ท้าทายเลย
อ่ะแมวผมพร้อมแล้วผมถือคู่มือแล้วไม่กี่นาที
พร้อมแล้วอุ้ย3 นาที3 นาทีเองกูตั้งกล่องแล้วเดี๋ยวกูตั้งกล่องก่อน
3 นาทีพี่ต้องบอกผมเร็ว พี่ไม่ต้องตั้งเพราะถ้าตั้งมันจะเหลือ2นาทีไม่ต้องตั้ง
ต้องตั้งต้อง ต้องคว่ำเดี๋ยวกล่องคว่ำที่ผ่านกล่องขึ้นมาไม่ได้
ตายแล้วเห็นไหม
เขียวตรงนี้เลย
เนี่ยนักกู้ระเบิดเป็นอย่างเงี้ยเราจะตายกันหมดนะ
แก้วมันตักเลยฮะแก้วมันตักเลย
แก้คนตักเลยเหรออ่ะแก้ตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละ เฮ้ย
เอาเร็ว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 เขาวงกตใช่ไหม
เขากดมาอีกแล้ว A1 กับ A4
เดี๋ยว
A1 กับ A4 เร็ว
ผมหาคู่มือไม่เจอ เดี๋ยวนึงอ๋อ
ตรงนี้ฮะ A1 A4 เร็วๆกูอยู่ตรง
A1 A4 โอเคพี่อยู่ไหน
A2 เร็วๆกูจะไป
พี่แล้วพี่ไปไหน
C3 เร็วเติร์ด
ไป C3 นะครับกดลง1ทีครับ
อ่ะ
แล้วกดขวาหนึ่งทีครับ กดสิพี่
เฮ้ยเหี้ยผิดแล้ว
ผิดได้ไงมันถึงแล้วอะ
กูจะตายแล้วเติ๊ด
อุ้ยผมดูผิด sorry
ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วเนี่ยไอ้เติ๊ดกูยกของขึ้นมาก่อนดีกว่า ไอ้เหี้ยเอาเรดาร์ก่อน1 2 4 3 1 2 4 3ข้างบนเป็นเบอร์2เร็วๆเติ๊ดเร็ว
ข้างบนเป็นเบอร์2พี่กดปุ่มตำแหน่งที่2เบอร์อะไรกดบอกผมด้วยเบอร์อะไร
เร็ว 1 4 2 3 2เร็วๆเติ๊ด
พี่กด 4พี่กด4อะ
เอาผีอีกแล้วเติ๊ด
ก็ข้างบนเป็นเลข2ไม่ใช่เหรอ
อันนี้อันใหม่แล้ว 3 4 1 2 4 3 4 1 2 4คือข้างบน
เลข 4 ผมพร้อมแล้วผมถือคู่มือแล้ว ไม่ต้องตั้งเพราะถ้าตั้งมันจะเหลือ2นาที
คนที่กู้ระเบิดจำเป็นต้องเป็นคนที่มือนิ่งใจเย็นมีสติ
กด4
กูตายไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ตำแหน่งที่4นะกดเลข4
ก็กูกดเลข4ไงเร็วๆเติ๊ด
พี่กด 4พี่กด4อะ
เอาผีอีกแล้วเติ๊ด
ตายได้ไงอะ
กูตายไปแล้วตอนนี้โดนระเบิดกระจุยไปแล้ว
เอาแล้วเหรอ
เอาแล้ว
ไม่ต้องตั้งพี่ถ้าพี่ตั้งไม่เป็นอ่ะ
ไอ้กองตอนนี้เลย
เห็นป่ะนักกู้ระเบิดเลยทำระเบิดหล่นตลอดเลย เขาให้ระวัง
อ่ะ
<laughs> ระเบิดเนี่ยเขาให้ระวังอ่ะพี่เนี่ยถึงหมดเวลาละ
กูยอมตายเลยนะ มาแล้วมาแล้วเติ๊ดเอาใหม่2 นาทีครึ่งแล้ว เติ๊ดเอากูตั้งก็ได้สายไฟก่อนสายไฟก่อนเอากำลังใจก่อนเร็วดำ
มีกี่เส้นพี่บอกก่อน
5 เส้น
มี5 เส้น
1 2 3 4 5มี6 เส้น
อ่ะ6เส้น
เหลืองดำขาวดำแดงเหลือง
<laughs> มีสีเหลืองกี่เส้นครับ
2 เส้นบนกับล่างเลย
มีสีขาวไหมครับ
มีข้าวเส้นมีข้าวเส้น
ใจเย็น ใจเย็นโอเคตัดเส้นที่4ครับ
โอ๊ยผ่านแล้ว
ไอ้
เอาเร็ว
เอาเร็ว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 
เอาเขาวงกตเขาวงกต
เขากดอีกแล้วเหรอมันยากอ่ะ
เขาวงกต ซ้าย
1 1ไง
1 1นั่นน่ะแล้วก็ตั้
อ่ะ ตั้ง 4 อ่ะพี่อยู่ไหน
ง 4 พี่อยู่ เอาตั้งหรือนอนอ่ะ1 2พี่อยู่ตั้ง1
พี่ต้องบอกผมเลย
2 3 4 5ตั้ง5ตั้ง 5
ตั้งพี่อยู่ตั้ง5เหรอ เลข1เลยป่ะตั้ง5 1เลยป่ะ
ตั้ง5ไม่1เลยA B C
เอาเบอร์5 3 4 5โอเคแล้วพี่จะไปไหน
พี่จะไป A B C D E E E 4 E 4จะตายแล้วเร็วๆซ้าย1
กดซ้าย1 กดลง1
อ่ะ
แล้วกดขวาไปให้สุดเลยพี่
อ่ะ
แล้วกดขึ้นไปให้ขึ้นไป1 2 2 2ขึ้น2ขึ้น2
อ่ะ
แล้วกดซ้าย3
เร็วเติร์ด
กดลง 1
กูตายแล้ว เร็ว
กดซ้าย1ขึ้นไปสุดเลยครับ
ขึ้นอะไรกูจะตายแล้วเนี่ย
กดขึ้นให้สุดพี่ช้า
สุดแล้วเร็ว
แล้วกดซ้าย1แล้วก็ลง
คนที่กู้ระเบิดจำเป็นต้องเป็นคนที่มือนิ่งใจเย็นมีสติ ลมเหี้ยอะไรดำไปหมดแล้ว
พี่เหว่งช้าจริงพี่รู้ว่าเราเสียเวลาตอนพี่ตั้งไอ้เนี่ยแล้วก็ทำหล่นทำอะไรนานมากนะแก้ไปได้2อันแล้วตอนนั้นไม่ต้องตั้งพี่ถ้าพี่ตั้งไม่เป็นอ่ะ เห็นป่ะ
วัวเลย
ตีคิดว่าชนะไหมตีเหลือกี่นาทีอะ
สบายๆเลยเพราะมันมีเขาวงกต
พี่ถอดมามองคุณดูหน่อยดิ
ตายเยอะหมดแล้ว
รัดแน่นไปปะวะ โอเคก็เกม Keep Talking and Nobody Explode นะครับก็เป็นเกมที่เอามาเล่นแล้วสนุกดีเลยมาเล่นให้ดู
ปวดตาหมดแล้ว
นะครับสนุกไหม
สนุกดี สนุกดีครับก็ต้องใช้สมาธินะ
แล้วก็ที่สำคัญบทเรียนของเกมก็คือถ้าคนน่าจะเห็นละ
การสื่อสาร
ไม่ต้องตั้งระเบิด
ใช่
เพราะอะไรรู้ไหมของจริงระเบิดมันจะไม่เบาแบบนี้แต่อันนี้พี่รู้สึกมันตั้งแล้วมันเบา
ใช่ กูเลยไม่ชำนาญไงกะว่ากูจะยกหนัก
ความจริงมันต้องมีน้ำหนัก
แล้วมันปลิวขึ้นมาเลยเฮ้ย
ใช่ปิวหล่น
ระเบิดนี่ไม่ระเบิดดังแปะป่าวะ <laughs> ไม่ปลิวเชียร์
สำหรับวันนี้เทพ eSport ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เอาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วพอแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่าเล่นเกมอื่นเถอะ
นี่เกมนี้แหละ
เล่นสนุกเกอร์ไหม
มี
จริงป่ะเฮ้ยอยากเล่นอ่ะ
อยู่แล้วสนุก
ชาร์จแบตหน่อย
เทพลีลา เทพลีลา